สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Keto by NingNuntana นะคะ คลิปนี้หนิงก็จะชวนทำเมนูเอแซนด์วิชสตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ แซนด์วิชนะคะทำจากตัวไข่นะคะ ก็จะเป็นไข่ล้วนๆเลยนะคะ ไม่มีแป้งแอลมอนด์ไม่มีแป้งมะพร้าวใดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ชั้นกลางก็จะเป็นครีมสดนะคะ แล้วก็จะมีสตรอเบอรี่ตุ้มๆอยู่ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหนาๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ เนื้อเนียนๆนุ่มมากๆเลยค่ะ เมนูนี้ก็มีความหอมของสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีความละมุนของครีมสดค่ะเพื่อนๆ มาเริ่มทำกันเลยนะคะ หนิงก็จะใช้ไข่แดงนะคะ สามฟองค่ะ ตีให้เขาพอแตกนะคะ จากนั้นก็จะใส่สารให้ความหวานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น erythritol ค่ะ หนิงนำไปปั่นให้เขาละเอียดนะคะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็คนนะคะให้เขาละลายนะคะ จนไข่แดงของเรานะคะ ซีดจางลงค่ะ หลังจากที่สารให้ความหวานนะคะ เขาละลายดีแล้วนะคะ ไข่ของเราก็จะสีซีดลงประมาณนี้นะคะ หนิงก็จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำมันมะกอกที่สามารถโดนความร้อนได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถใช้น้ำมันมะกอกเนยละลาย หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หนิงก็จะใส่วานิลานะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ เพื่อดับคาวนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นนะคะ หนิงก็จะพักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนนะคะ มาทำเมอแรงกันค่ะ หนิงก็จะใช้ไข่ขาวนะคะ สามฟอง จากนั้นเดี๋ยวก็จะตีด้วยสปีดกลางนะคะ จนเขาขึ้นฟองหยาบๆนะคะ พอเขาขึ้นฟองหยาบๆแบบนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆใส่น้ำส้มสายชูนะคะ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชาหรือบีบน้ำมะนาวนะคะ ลงไปก็ได้ หรือใครจะใส่ cream of tartar นะคะ ลงไปก็ได้ค่ะ จากนั้นก็จะตี speed กลางต่อนะคะ ได้ยอดประมาณนี้นะคะ หนิงก็จะตีตัดฟองอากาศอีกหนึ่งนาทีค่ะ ใช้เบอร์หนึ่งนะคะ ก็จะได้เมอแรงเนียนๆเงาๆแบบนี้นะคะ คว่ำก็ไม่ไหลค่ะ เดี๋ยวหนิงก็จะเอามาผสมกับส่วนของไข่แดงค่ะ หนิงก็จะตักนะคะ แบ่งใส่สามครั้งนะคะเพื่อนๆ จากนั้นก็ค่อยๆคนนะคะ ให้เขาเข้ากันนะคะ ตักใส่ครั้งที่สองค่ะ ครั้งสุดท้ายนะคะ ใส่ให้หมดเลยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ พอเขาเริ่มเนียนแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ เปลี่ยนจาก ตะกร้อนะคะ เป็นพายยางนะคะ คนนะคะให้ถึงก้นนะคะ แล้วก็ขอบนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเขาเข้ากันดีแล้วนะคะ หนิงก็จะเทใส่พิมพ์นะคะ เก้าคูณเก้านะคะ รองกระดาษรองอบเอาไว้นะคะ แล้วก็เทลงไปได้เลยค่ะ เกลี่ยให้เต็มพิมพ์นะคะ แล้วก็เสมอเท่าๆกันค่ะ หนิงก็จะเปลี่ยนมาใช้ที่ปาดขนมปังนะคะ ที่ตัดขนมปังค่ะ ปาดหน้าเค้กนะคะ หน้าเค้กของเราเรียบดีแล้วนะคะ ให้กระแทกพิมพ์ สองสาม ครั้งนะคะ นำไปเข้าเตาอบกันค่ะ เอาเค้กออกจากเตาอบนะคะ เค้กของเราสุกดีแล้วนะคะ หนิงก็จะกระแทกพิมพ์นะคะ สามครั้งค่ะ จากนั้นนะคะ หนิงก็จะ คว่ำหน้าเค้กเอาไว้นะคะ จนเขาเย็นนะคะ เราจะทิ้งเค้กเอาไว้ก่อนนะคะ ถัดมานะคะ หนิงก็จะใช้กระมังสแตนเลสนะคะ แล้วก็จะเทน้ำเย็นๆนะคะ ลงไปเลยค่ะ ชามนะคะ หนิงก็ไปแช่ช่องฟรีซมานะคะ แล้วก็ตะกร้อนะคะ หนิงก็ไปแช่มาจนเขาเย็นเลยนะคะ เป็นไอ เทวิปปิ้งครีมนะคะ ลงไปเลย หนิงจะใส่วานิลานะคะ ลงไปนิดนึงนะคะ ประมาณหนึ่งส่วนสี่นะคะ แล้วก็จะตีด้วยความเร็วปานกลางนะคะ พอเขาเริ่มข้นแล้วนะคะ หนิงก็จะใส่สารให้ความหวานนะคะ อันนี้หนิงก็จะนำไปปั่นให้ละเอียดเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้อิริทิทอลนะคะ น้ำตาลหล่อฮังก๊วยหรือจะใช้สตีเวียหญ้าหวานก็ได้นะคะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็จะตีด้วยสปีดกลางนะคะ จนเขาตั้งยอดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หนิงก็จะคนให้เขาเข้ากันดีอีกนิดนึงนะคะ หนิงก็จะใส่ในหัวบีบนะคะ ใส่ลงไปในแก้วค่ะ หลังจากที่หนิงใส่ถุงบีบเสร็จแล้วนะคะ หนิงก็จะนำไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะ รอเค้กเราเย็นสนิทแล้วเรามาทำประกอบร่างกันค่ะ หลังจากที่เค้กเรานะคะ เย็นสนิทแล้วนะคะ เราก็มาเอาเค้กออกกันนะคะ ใช้มีดนะคะ กรีดที่ขอบก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ หนิงก็จะใช้ถาดที่ใหญ่กว่านะคะ มาวางนะคะ แล้วก็จะคว่ำเอาเค้กออกมานะคะ จากนั้นนะคะก็แกะกระดาษรองอบออกมานะคะ กลับด้านเขาอีกรอบนะคะ ก็จะตัดขอบนะคะทั้งสี่ด้านออกนะคะที่เป็น รอยนะคะไม่สวย ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หนิงก็จะหั่น แบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็จะหั่นครึ่งอีกทีหนึ่งค่ะ ได้แล้วนะคะ ก็จะได้เป็นแซนด์วิชนุ่มๆนะคะ จะเป็นแซนด์วิชไข่นุ่มๆค่ะ มาประกอบร่างแซนด์วิชกันค่ะ หนิงก็จะใช้แรปพลาสติกนะคะ รองด้านล่างนะคะ เพื่อนๆก็วางตัวแผ่นแซนด์วิชของเรานะคะ ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็นำวิปครีมนะคะ ที่เราตีแช่อยู่ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาบีบนะคะ ให้เต็มแผ่นเลย ปาดนะคะ ให้เขาเสมอกันนะคะ เพื่อนๆก็ปาดวิปครีมตามปริมาณที่ชอบได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะวางสตรอเบอรี่นะคะ ตรงกลางเนี่ยหนิงจะวางแบบเต็มลูกนะคะ ส่วนด้านข้างสองฝั่งนะคะ หนิงก็จะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็วางลงไปนะคะ บีบวิปครีมต่ออีกรอบนะคะ คราวนี้ก็จะบีบให้เต็มแผ่นเช่นเดียวกันค่ะ พอเราบีบเต็มแผ่นเรียบร้อยแล้วนะคะ หนิงก็จะปาดหน้าให้เรียบเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้นำเอาแผ่นแซนด์วิชของเรานะคะ ประกบลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดให้แน่นนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้พลาสติกแรปนะคะ พันทั้งสี่ด้านนะคะ ให้แน่นนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปเข้าตู้เย็นนะคะ จนกว่าวิปครีมอะค่ะ เขาจะเซ็ตตัวดีนะคะ อาจจะประมาณ สองชั่วโมงขึ้นไปก็ได้นะคะ
หนิงก็เอาออกจากตู้เย็นนะคะ หลังจากที่เขาเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยค่ะ มาดูแซนด์วิชกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แซนด์วิชไส้สตรอเบอรี่ครีมสดนะคะ ทำไม่ยากลองไปทำทานกันดูนะคะ